ของนะคะ
อันนี้จะเป็นอายุนะคะ ปีหกเดือนถึงสองปีครึ่งจะเป็นห้องนี้ แล้วส่วนตั้งแต่สามเดือนจะเป็นห้องนี้
ใครๆก็ชม ตัว อ้วน แก้มป่อง ตากลมเพราะเราดื่มนมแก้วโต เด็กผู้หญิง
แจกขนมให้เด็กๆนะคะ
เด็กผู้ชายดื่มได้ขอบคุณค่ะ เด็กๆดื่มได้เลยค่ะ ถ่ายให้ก็พอหน่อย ขอบคุณค่ะด้วยนะ ขอบคุณด้วยลูกขอบคุณครับด้วยขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณครับด้วยดัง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  ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
นั่นนะพี่ พี่ให้เลย
กินเลยกินเลยไม่คุยกันกินเลยตักกินเลย
น้ำผลไม้ลูกน้ำผลไม้
น้ำผลไม้อร่อยกินเลยแล้วก็กินขนมด้วย
น้ำผลไม้อ่ะน้ำผลไม้น้ำผลไม้
มาแจกตุ๊กตานะคะนี่
รองเท้าใครอ่ะขออนุญาต
นี่นะคะ
มาเดินมาฝั่งนี้มี balance เลย
เออมาฝั่งนี้ก่อนลูกมาฝั่งนี้ก่อน
ลูก
สาวยังไม่ได้หนึ่งคนสองคน
นะ ไปยืนตรงนี้ลูกคนนี้
แล้วใครยังไม่ได้
อ่ะถือทุกคนเลยมามาถือทุกคนถือไว้ถือไว้ มามาอ่ะถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง
โอเคไหมคะ
อ่ะอย่าบังพี่เขาอ่ะอ่ะพร้อมยังเด็กๆต้องมองกล้องนะไม่มอง
เด็กๆมองกล้องครูต่ายนะ
เด็กๆมองกล้องไม่มองตุ๊กตานะ อ่ะเย่ทุกคนนะ
หนึ่
อ่ะ
ง
หนึ่งสองสามเย่ ดังๆหนึ่งสองสามเย่
พี่นีพี่นีฝากกล้องนี้ฝากกล้องนี้
อ่ะยิ้มด้วย เอา อ่ะยิ้ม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  ยิ้มสวยๆยิ้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนึ่ง
อย่างนี้ด้วย
หนึ่งสองสาม โอเค
อ่ะหัวใจทีนึงหัวใจหัวใจหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยค่ะ
เด็กๆหัวใจหน่อยเร็ว
เอากล้องกล้องไปแล้ว